ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power นะครับผมของรถ Toyota Vigo นะครับ ครับผมก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าน้ำมันสายน้ำมันไหนไหลกลับ สายน้ำมันไหนไหลเข้าปั๊มนะครับผม ก็เราก็ต้องไล่ดูก่อนนะครับ ว่าเออสายข้างล่างนี้จะเป็นมันมันไปต่อหรือว่าเข้ากับตัวอะไรเงี้ยครับ เราก็ค่อยๆไล่ดูนะครับ หรือว่าถ้าง่ายๆเลยก็ถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆเลยก็ส่วนใหญ่แล้ว น้ำมันไหลกลับจะเป็นตัวที่อยู่ด้านบนนะครับผม ส่วนตัวที่จะเข้าปั๊มหรือว่าอะไรจะอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้เท่าที่สังเกตมานะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่ามันไหลเข้าไปที่ปั๊มตรงไหนนะครับ โอเคครับผม
ผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูสายกันนะครับ ว่ามันไปที่ไหนกัน ข้างบนจะดูไม่ค่อยเห็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับผมที่ท่อจากข้างบนนี้นะครับ ไหลลงมาเข้าปั๊มนะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มนะครับ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับ ก็นี่นะครับ เป็นปั๊ม ส่วนอีกตัวที่ไหลกลับนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับผม เป็นท่อตัวนี้นะครับ เนี่ย ไล่ไล่มาจากข้างบนเลยนะครับ ท่อไหลกลับนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ดูนะครับว่ามันไปทางไหนบ้าง มันไปนี่นะครับ ขึ้นมานี่ละ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ออกออกตรงนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บเข้าแหลกนะครับผม เข้าแหลกพวงมาลัยนะครับ ครับ โอเค อันนี้คือตัวไหลกลับนะครับผม ครับ ก็ตามนี้เลยครับ
ครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการถ่ายน้ำมันถ่ายน้ำมัน power นะครับผมพวงมาลัย power ครับ ก็จะมีครีมนะครับผม มีตัวดูดน้ำมันนะครับผม แล้วก็หนังยางกับถุงพลาสติกนะครับ เอาไว้อุดนะครับผม ไม่ให้น้ำมันมันไหลไหลรั่วออกนะครับ ขวดน้ำครับผม ขวดน้ำจะเอาไว้ใส่น้ำมันเก่านะครับ แล้วก็ที่เราขาดไม่ได้ก็จะเป็น นี่ครับผม น้ำมันที่เราจะเปลี่ยนใหม่เป็นน้ำมัน power ครับ ก็จะเป็น ตามนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับผม มันก็จะบอกว่าใช้เป็นน้ำมัน automatic ได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นน้ำมัน power ได้ด้วยนะครับ ครับผม ก็จะใช้เป็น Dexron สาม นะครับผม เอ ที เอฟ นะครับ ครับผม ก็อ่านอ่านข้อแนะนำหรือว่าวิธีการถ่ายอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ครับผม ครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เปิดฝานะครับผม
น้ำมันยังมีอยู่นะครับ เราก็จะเสียบเข้าตัวนี้เข้าไป อันนี้ผมจะเก็บไว้เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ก็จะใส่เป็นแก้วนะครับผม ดูดออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้ทำไมเราถึงต้องดูดออกมาให้หมด เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันรั่วออกมาจากทางน้ำมันไหลกลับนะครับผม เพราะว่าเราจะต้องถอดน้ำมันไหลกลับออกนะครับ ถอดสายออก ผมจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างน้ำมันตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ตัวเก่า ตัวเก่าจะอยู่ด้านขวามือผมนะครับ ส่วนตัวใหม่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับผม แตกต่างกันเลยครับ ครับผม ก็น้ำมันที่อยู่ในระบบก็จะเป็นสีดำนะครับผม เราจะมาเปลี่ยนให้เป็นใสกันนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับผม เราก็จะทำการดึงเจ้าตัวสายไหลกลับออกนะครับผม ครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะทำการย้ายแบตออกนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นนะครับผม ก็ถอดสายนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะหยดออกนะครับ ดีที่มันหยดออกนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเราดูด เราทำการดูดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอาใช้ถุงพลาสติกที่เราเตรียมมานะครับ ก็ ใส่เข้าไป
ครับผม ก็ มัดใส่
นี่นะครับผมที่มัดไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม มัดไม่ให้มันออกมานะครับ ให้มันซึมออกหรือว่ามันรั่วออกมานะครับผม โอเคงั้นเราก็จะมาเริ่ม ทำการทำการเตรียม เปลี่ยนถ่ายนะครับผม แต่ก่อนเปลี่ยนถ่ายเราต้อง เอาขวดน้ำที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ไว้กับเจ้า นี่นะครับผม ใส่ไว้เอาท่อน้ำมันไหลกลับมานะครับผม นี่ครับใส่ไว้อย่างนี้นะครับผม โอเคครับเราก็จะทำการใส่น้ำมันเข้าไปนะครับผม หาน้ำมันให้มันขึ้นมาสูงก่อนก็ได้ครับผมเพราะยังไงเราก็ต้องถ่ายออกอยู่แล้วถ่ายอันเก่าออกนะครับผม สถานการณ์ก็คือถ้าเราทำคนเดียวนะครับผม ก็ จะไม่จำเป็นที่จะต้องสตาร์ทรถนะครับผม ครับเราก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องสตาร์ทรถนะครับ เราก็แค่หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายหรือขวาให้สุดเท่านั้นนะครับผม ถ้าสตาร์ทรถมันจะออกมาเร็วกว่านี้ถ้า เราแค่หมุนพวงมาลัยเฉยๆมันจะค่อยๆออกมานะครับผม ครับก็มาดูน้ำมันที่เราที่มันจะไหลออกนะครับเดี๋ยวผมจะไปหมุนพวงมาลัยนะครับผมส่วนให้จะให้ดูว่า น้ำมันที่มัน ไหลออกมาครับผมน้ำมันเก่านะครับ แล้วน้ำมันใหม่ก็จะลดนะครับผม ครับเราจะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะยกรถก็ได้ครับผม ยกให้หน้ามันสูงขึ้นแล้วเราก็หมุน หมุนพวงมาลัยครับผมไปทางไหนสักทางให้สุดครับ หรือว่าจะ ไม่ต้องยกก็ได้ครับให้อยู่เฉยๆแล้วเราก็หมุนพวงมาลัยครับผมแต่ถ้าสำหรับผมแล้วเดี๋ยวผมจะยก พอดีผมมี ตัวยกพอดีเดี๋ยวผมจะใช้แม่แรง ยกครับผมยกให้หน้ามันลอยครับผมแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ครับผมก็ได้ทำการยกรถแล้วนะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่ทำกันสองคนครับผมก็ ถ้าเราถอดแบตแล้วก็อย่าลืมใส่แบตด้วยนะครับผม เพื่อที่จะสตาร์ทรถนะครับ นี่หมุนขวาสุดนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกนะครับนี่นะครับผม โอ้ไหลออกทีเดียวเยอะเลย แล้วก็นี่นะครับมัน ไม่เหลือละ ก็เราก็ต้องเติมนะครับผม ผมแนะนำครับผมก็ให้ หมุนด้านไหน สุดก่อนก็ หมุนสมมติหมุนไปขวาสุดใช่ไหมครับก็ให้หมุนคลายกลับมาที่เดิมก่อนเราค่อยหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็มาเติมเติมอีกรอบพอเราเติมอีกรอบเสร็จเราก็หมุนไปอีกด้านหนึ่งครับผม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม เราจะทำไปเรื่อยๆจน ว่าน้ำมันมันใส ครับผมอันนี้คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้นี่คือหมุนไปทางซ้ายสุดนะครับรอบนี้จะหมุนไปทางขวาสุดนะครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องเติม เข้าไปอีกนะครับผม เราจะเติมให้หมดเลยก็ได้นะครับผม ก็ถ้าอยากยิ่งยิ่ง ทำแบบนี้เรื่อยๆมันก็จะยิ่งใสครับผม ครับตอนนี้ก็ลดเกือบได้ระดับพอดีนะครับผม ก็น้อยกว่าไปนิดนึงนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าน้ำมันที่ เราทำการ เปลี่ยนนะครับผมถ่ายออกถ่ายตัวเก่าออกนะครับมันเป็นสีอะไรนะ นี่นะครับผม ตัวเก่าจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ตัวที่อยู่ในระบบนะครับ แล้วจะทำการเปลี่ยนพอดีน้ำมันเหลือนะครับก็จะใส่ให้หมดเลยนะครับก็เราจะทำการเปลี่ยน ขวดนะครับผมมาดูว่ามันยังใสมันใส ขึ้นไหมเนี่ยครับผม ครับก็ลดมานะครับผม เราจะมาดูน้ำมันกันนะครับ ครับเราก็จะมาดูน้ำมันกันนะครับว่ามัน สีมันเปลี่ยนหรือยัง จากดำเมื่อกี้นะครับผม ก็ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผม ดูจากตรงนี้มันจะมองว่าเป็นสีดำอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบกันนะครับว่าสีมันเปลี่ยน แตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคก็รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการ ทำการดูดกลับมาก่อนนะครับผมแล้วก็จะใส่ สายไหลกลับเข้าไปนะครับผม ครับผมก็ โอเค ครับหลังจากที่เราใส่สายไหลกลับครับเข้าที่เดิมก็ เราก็ทำการเช็ดนะครับผม ให้มันไม่มีคราบน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า ท่อนั้นรั่วหรือไม่รั่วนะครับผม ครับผมก็รอดูน้ำวนตรงนี้นะครับผม ว่ามันจะมีเราจะเติมให้ถึงประมาณ max นะครับ cold max นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับผมมีตรง hot min กับ hot max นะครับผม ก็ถ้าระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องหรือว่าแบบน้ำมันอยู่ในแบบ มันร้อนนะครับผมสมมติมัน อยู่ในระหว่างมันร้อนเงี้ยครับมันจะขึ้นมาอยู่ตรง มากสุดกับน้อยสุดนะครับถ้ามันน้อยเกินไปก็ให้เราเพิ่มนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมเติมน้ำมันลงไปเรียบร้อยผมก็ ทำการสตาร์ทเครื่องมาอีกรอบนะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ โอเคครับผมน้ำมันระดับน้ำมันก็จะอยู่ที่นี่พอดีนะครับผมโคแม็กนะครับผม แล้วค่อยๆขึ้นไปที่ hot hot min นะครับ ถ้าน้ำมันร้อน กว่านี้ครับก็มันก็จะขึ้นไปอยู่ตรงที่ hot mix นะ hot max นะครับผม อ่าโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power นะครับผมไล่เปลี่ยนทั้งระบบนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะครับว่าน้ำมัน น้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่มันแตกต่างกันยังไงครับผมสีของน้ำมันนะครับโอเคครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็คือน้ำมันที่เราทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม ไล่ตั้งแต่ น้ำมันที่เรายังไม่ต้องที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็จะดูดมาจากที่พักนะครับผมก็นี่นะครับ อันนี้คือสะท้อนแสงแล้วนะครับผมสีดำมากครับผม ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็เราเริ่มทำการ เปลี่ยนถ่ายนะครับผมก็จะนี่ สีมันเริ่มเริ่มเริ่มแดงแล้วครับเริ่มออกแดงๆแล้วนะครับ ครับผม ต่อมาเราก็ทำการทำไปเรื่อยๆนะครับผมหมุนพวงมาลัยไล่ น้ำมันออกไปเรื่อยๆสีก็จะเริ่ม จากสีดำนะครับผมก็จะเริ่มเป็นสีใสนะครับผม ครับส่วนอันน้อยๆนี่คือจะเป็น อันที่เหลือนะครับจากการที่เราใส่ จากน้ำมันที่เราจะใส่นะครับผมก็สีมันจะใสๆเลยนะครับเนี่ย ครับผมก็ ครับก็อย่าลืมเปลี่ยนกันด้วยนะครับผม ก็ถ้ายังไงก็ จบเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ